ครับสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาขับรถนะครับ เราจะรับมือยังไงกับการเข้าโค้งนะนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ การเข้าโค้งนะครับ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ เพราะว่ายังไม่กล้าหมุนพวงมาลัยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการเข้าโค้งว่าเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ดีนะอ่านะครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการเข้าโค้งนะครับ มีเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ถามเข้ามาว่าพี่ตั้มคะพี่ตั้มครับ เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยนะอ่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ หนูเป็นมือใหม่เนี่ยหนูก็ยังไม่กล้าเข้าโค้งแรงๆหนูก็ไม่กล้าเข้าโค้ง ก็ต้องชะลอ พอชะลอเสร็จแล้วด้านหลังเขาก็บีบแตรไล่ว่าหนูขับรถช้า ตกลงจริงๆแล้วความเร็วที่เราจะใช้เนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยเวลาเข้าโค้งเราต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ดีคะรบกวนพี่ตั้มช่วยตอบให้หน่อยนะคะอ่าวันนี้นะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับมือใหม่นะนะครับเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราใช้ความเร็วเท่าไหร่กันดีนะอ่าเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากดูนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับอ่านะครับกดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาขับรถนะครับ อ่าเราจะรับมือยังไงกับการเข้าโค้งนะนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ การเข้าโค้งนะครับ ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ เพราะว่ายังไม่กล้าหมุนพวงมาลัยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการเข้าโค้งว่าเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ดีนะอ่านะครับ ทีนี้นะครับ การเข้าโค้งนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราวิ่งมานะครับ ตอนนี้นะครับความเร็วผมอยู่ที่ราวประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ ประมาณ สี่สิบ เนี่ย ถ้าเราเข้าโค้งถ้าโค้งไม่เยอะนะครับ เราแตะเบรกเบาๆได้ครับนะครับ แต่หรือแค่ยกคันเร่ง ก็พอได้นะครับอ่าแค่ยกคันเร่ง แต่ถ้าเป็นโค้งแบบโค้งแบบเกือบๆหักศอกนะครับ อันนี้เราต้องแตะเบรกแล้วนะครับ อย่างด้านหน้านี้นะครับอ่าตามตามคลิปเลยนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ โค้งประมาณนี้เราแค่ยกคันเร่งเบาๆนะครับอ่านะครับ ประมาณนี้ครับ เวลาขับรถนะครับ เพื่อนๆมองไปด้านหน้าไกลๆนะครับ น้องมองไปด้านหน้าไกลๆดูว่าด้านหน้ามีโค้งไหมอ่ามีรถอะไรวิ่งสวนเลนมาไหมวิ่งมอเตอร์ไซค์มี อ่าใครพยายามเลี้ยวเข้าซอยอะไรไหมดูดีๆครับนะครับ เวลาเข้าโค้งนี่นะครับ อ่าเราก็ต้องประเมินว่าโค้งเนี่ยมันโค้งแบบไหนนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราก็แค่ยกเท้ามารอที่เบรกแล้วลองแตะเบรกเบาๆครับ อย่างตอนนี้นะครับแตะเบรกเบาๆครับนะครับโค้งแล้วก็ความเร็วลดลงครับนะครับ ความเร็วลดลงนะครับ เราก็เข้าโค้งครับดึงพวงมาลัยปุ๊บนะครับ ให้อยู่ในโค้งนะครับ สมมตินะครับผมวิ่งมาที่นะครับ ความเร็วประมาณ ห้าสิบนะครับ สี่สิบปลายๆห้าสิบต้นๆนะนะครับ โค้งนะครับเกือบๆโค้งอ่าเกือบๆหักศอกเลยนะ ผมแตะเบรกเบาๆครับนะครับ แล้วก็เข้าโค้งมานะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ต้นๆเนี่ยผมลดลงมาประมาณเกือบๆสิบกิโลเมตรเลยนะนะครับ แล้วทีนี้นะครับผมขับไปต่อครับนะครับ ขับไปต่อนะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งอีกทีนึงนะครับ เราดูดีๆครับนะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บแตะเบรกครับนะครับ ความเร็วผมลดลงนะครับ ความเร็วผมลดลงครับ อ่าลดลงปุ๊บนะครับ พอลดลงปุ๊บนะครับ เราก็ชะลอนะครับแล้วก็ดึงตามโค้งนะครับตอนนี้นะครับความเร็วผมอยู่ที่สี่สิบใช่ไหมครับผมแตะเบรกเบาๆครับนะครับความเร็วลดลงมาครับเหลือสี่สิบต้นนะครับอ่านะครับนี่ครับผมก็ประคองรถนะครับประคองรถให้อยู่ในเลนนะครับประคองรถให้อยู่ในเลนปุ๊บ แล้วก็ ขับต่อไปครับนะครับถ้าความเร็วลดลงนะครับเราจะประคองรถให้อยู่ในเลนได้อย่างสบายๆนะนะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาเพื่อนๆขับรถนะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับเอาช้าไว้ก่อนครับนะครับให้ความเร็วลดลงนะครับด้านหน้าเป็นโค้งหักศอกนะครับผมแตะเบรกครับความเร็วลดลงแล้วนะความเร็วลดลงครับความเร็วลดลงครับปึ๊บนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะเพราะว่าด้านหน้าเขาจะเข้าฝั่งขวาใช่ไหมครับผมเปิดเลี้ยวซ้ายครับความเร็วตอนนี้นะครับผมอยู่ราวๆ เก้าสิบนะครับเก้า เก้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตรนะครับอ่า ผมโค้งเข้ามาครับโค้งเข้ามานะครับปึ๊บนะครับพอโค้งเข้ามาปึ๊บนะครับ ผมก็ขับตรงไปครับนะครับด้านหน้าเป็นโค้งอีกทีนึงนะครับ ผมขับตรงไปก่อนนะครับความเร็วตอนนี้ผมอยู่ราวๆ อ่าสามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆนะครับด้านหน้าเป็นโค้งหักศอกนะครับผมแตะเบรกครับนะครับความเร็วลดลงนะครับความเร็วลดลงนะครับสามสิบต้นๆเลยนะนะครับโค้งครับผมโค้งครับโค้งโค้งครับโค้งตามทางครับโค้งตามทางเลยนะอ่านะครับนี่นะครับ เวลาขับรถนะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับดูโค้งดีๆครับความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับที่เราวิ่งนะครับโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าในเขตชุมชนก็อยู่ราวๆสี่สิบห้าสิบนะครับถ้าเป็นโค้งนะครับโค้งด้านหน้านะครับ เราแตะเบรกครับนะครับแตะเบรกปุ๊บนะครับ แตะเบรกนะครับความเร็วลดลงมาแล้วนะครับความเร็วลดลงมาเหลือสี่สิบต้นๆนะครับพอรถตั้งตรงใช่ไหมครับผมก็เติมคันเร่งไปครับอ่านะครับเติมคันเร่งไปนะครับความเร็วผมเริ่มกลับมาที่ห้าสิบกิโลเมตรแล้วนะนะครับความเร็วเริ่มกลับมาที่ห้าสิบกิโลเมตรแล้วนะครับ ขับไปครับนะครับ ตอนนี้นะครับความเร็วนะครับอยู่ที่ห้าสิบใช่ไหมครับนะครับผมแตะเบรกเบาๆครับเพราะเป็นโค้งนะครับ ลดลงมาปุ๊บนะครับลดลงมาความเร็วลดลงครับนี่ครับความเร็วลดลงมาเหลือสามสิบนะครับอ่านะครับ เราก็ขับไปครับนะครับด้านหน้าเป็นโค้งอีกแล้วนะครับ ผมแตะเบรกทีนึงครับความเร็วลดลงมาเหลือสามสิบต้นๆนะครับ อ่าแล้วก็โค้งไปครับโค้งไปโค้งไปตามทางครับโค้งไปตามทางโค้งไปตามทางครับปึ๊บอ่านะครับพอเราความเร็วเราลดลงมานะครับตอนนี้ความเร็วผมเริ่มขึ้นแล้วนะจากสามสิบต้นๆนะครับเริ่มไต่ระดับขึ้นมาครับอ่าทางเริ่มตรงใช่ไหมครับผมก็เติมคันเร่งครับนะครับรถก็เริ่มเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาครับนะครับอ่านะครับความเร็วก็กลับมาที่ราวๆสี่สิบปลายๆห้าสิบต้นๆในแบบที่มือใหม่เราขับได้แล้วนะครับนี่ครับเป็นเส้นตรงครับเราก็ขับไปได้เลยนะนะครับเป็นเส้นตรงเราก็ขับตามปกติของเรานะครับด้วยความเร็วของเรานะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ราวๆห้าสิบนะนะครับห้าสิบเนี่ยก็ขับไปแบบนี้นะครับเรามือใหม่เราก็ขับเร็วไม่ได้เราก็ เอาเท่าที่เราทำได้นะครับนะผมอันนี้ผมทำเป็น guideline ให้สำหรับเพื่อนๆนะนะครับจริงๆแล้วนะครับเมื่อเพื่อนๆขับรถไปแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้สนใจนะว่าเข้าโค้งเนี่ยความเร็วมันต้องประมาณสามสิบประมาณยี่สิบประมาณสี่สิบอ่าไม่มี fix นะนะครับเมื่อเพื่อนๆขับรถไปแล้วนะครับความเร็วจะใช้ความรู้สึกกะระยะเอานะครับความรู้สึกว่าเราคุมรถอยู่เอาอยู่นะครับโค้งเดียวกันต่างคนขับก็ไม่เหมือนกันครับเข้าโค้งความเร็วก็ไม่เท่ากันแล้วแต่ ความชินแล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วแต่รถด้วยสมรรถภาพรถด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับฝากเพื่อนๆไว้ครับ แต่จุดเริ่มต้นตอนนี้นะครับ เราต้องดูว่าความเร็วผมแค่เป็น guideline ว่ามันประมาณไหนนะนะครับ ตอนนี้นะครับความเร็วผมอยู่ที่อ่าสามสิบต้นๆนะครับปึ๊บไหลลงมาครับนะครับ ผมเข้าโค้งครับ โค้งหักศอกนะครับเกือบเกือบหักศอกเลยนะนะครับ พอเข้าโค้งมาปุ๊บนะครับอ่านะครับ นี่นะครับ เราลดความเร็วลงนะครับ อยู่ราวๆสามสิบต้นๆนะครับด้านหน้าเป็นโค้งเหมือนกันครับนะครับ นี่ครับความเร็วผมลดลงมานะครับ ผมแตะเบรกนะครับ เหลือสามสิบนะครับ เหลือยี่สิบปลายๆนะครับอ่านะครับ นี่แหละครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับ ก็ลดความเร็วลงมานะครับ ลดลงมาต่ำๆนะครับ ประมาณสักยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆเนี่ยผมว่ากำลังพอดีนะครับ เหมาะสำหรับโค้งหักศอก แต่ถ้าโค้งหักศอกมากๆเราก็ต้องลดลงมามากด้วยนะนะครับ อ่า พอเพื่อนๆนะครับดูนะครับ อ่าดูนะครับ ตัวนี้โค้งหักศอกนะครับ ความเร็วนะครับ ผมอยู่ที่ราวๆสามสิบนะครับ ลงลดลงมาสามสิบต้นๆนะครับ เข้าโค้งครับ ผมเข้าโค้งค้างไว้ครับ ผมค้างพวงมาลัยไว้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ขับไปครับนะครับ ความเร็วที่เราใช้นะครับ ปกตินะครับ ที่เราวิ่งเส้นตรงเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ราวๆสี่สิบกิโลเมตรถึงห้าสิบกิโลเมตรนะครับ แต่เมื่อเรานะครับเบรกนะครับ เบรกนะครับ ความเร็วลดลงนะครับ เราก็ความเร็วก็จะอยู่ที่สามสิบต้นๆนะครับอ่ายี่สิบปลายๆนะครับ แล้วแต่ความเร็วที่เราวิ่งมานะครับ ถ้าเราวิ่งมาเร็วเราก็ต้องยิ่งเบรกให้ช้าลงนะครับ ดังนั้นฝากเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ความเร็วที่ใช้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆฝึกหัดเนี่ยก็อยู่ราวๆสี่สิบถึงห้าสิบก็ได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่ถนนโล่งไม่โล่งนะ แต่ถ้าแบบเป็นเขตชุมชนรถ ไม่ค่อยโล่งนะครับ มีรถสัญจรเยอะแยะเราก็วิ่งช้าลงมาหน่อยวิ่งยี่สิบ สามสิบนะครับ ในขณะนี้นะครับรถมันโล่งนะครับ ผมก็วิ่งสี่สิบ ห้าสิบได้นะนะครับ ก็ถ้าเจอโค้งปุ๊บอ่ะผมก็เบรกนะครับ ถ้าโค้งไม่อ่าโค้งมนๆโค้งไม่ได้โค้งหักศอกมาก ผมก็แค่ยกคันเร่งครับ อย่างจังหวะนี้โค้งแบบนี้นะครับ ผมแตะเบรกเบาครับ ความเร็วผมอยู่ที่ห้าสิบนะครับ แล้วก็ลดลงมาเหลือสี่สิบนะครับ ลดลงมาครับ ลดลงมาปุ๊บนะครับ พอลดลงมาเหลือสามสิบนะครับ ผมก็ ดูสถานการณ์รถถนนตรงปุ๊บผมก็เติมคันเร่งไปครับนะครับ ความเร็วผมก็เพิ่มขึ้นมาครับนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่สิบนะครับ อ่านะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นโค้งนะครับ อันนี้โค้งไม่โค้งไม่หักศอกเท่าไหร่ ผมก็แค่ยกคันเร่งมาเบานะครับ ความเร็วก็ยังอยู่ค้างอยู่ที่สี่สิบเหมือนเดิมนะนะครับ อ่านะครับ ถ้าโค้งไม่หักศอกเราก็แค่ยกคันเร่งธรรมดานะครับ ความเร็วก็อยู่ราวๆสี่สิบนะครับ เราก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งเหมือนกัน แต่โค้งไม่ได้โค้งอันตรายมาก ไม่ได้โค้งหักศอกครับ โค้งธรรมดานะครับ นะครับ ความเร็วผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราวๆสี่สิบนะครับ ผมยกคันเร่งมาเบานะ พอตั้งตรงใช่ไหมครับทนตั้งตรงปุ๊บ ผมก็เติมคันเร่งครับนะครับ มันก็ กลับขึ้นมาใกล้ๆห้าสิบนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้โค้งหักศอกเท่าไหร่นะ นะครับ ไม่ได้โค้งหักศอกนะครับ โค้งปกตินะครับ ก็เป็นโค้งปกติ แล้วก็ผมแค่ยกคันเร่งธรรมดานะ ผมแค่ยกคันเร่งธรรมดานะครับ แล้วก็ขับตามไปเรื่อยๆครับนะครับ ขับตามโค้งไปนะครับ ความเร็วที่ผมใช้ก็นี่ประมาณนี้ครับ สี่สิบถึงห้าสิบนะครับ รถเริ่มเยอะผมก็เริ่มชะลอครับ ยกคันเร่งมาเบาครับ ยกคันเร่งออกมานิดนึงนะครับ ยกคันเร่งขึ้นมารถเริ่มช้าลงแล้วนะครับ เพราะว่าด้านหน้ามีรถมอเตอร์ไซค์นะนะครับ ความเร็วผมลดลงมาเหลือ สามสิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆแล้วนะครับ อ่า ผมก็รอนะครับ หาจังหวะแซงรถด้านหน้านะครับ ผมจะแซงด้านหน้านะครับ มันแซงไม่ได้ มันเป็นเส้นทึบสองเส้นนะ เราก็ขับตามไปก่อนครับนะครับ มือใหม่เราครับ ทำตามกฎไปก่อนนะ ถ้าเกิดเราคุมรถไม่เก่ง เราคุมรถไม่ได้นะครับ เราแซงออกไปนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เราเป็นฝ่ายผิดนะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเส้นทึบสองเส้นเลย ห้ามแซงครับนะครับ อ่า แซงไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ เราก็ขับตามไปก่อนครับนะครับ ด้านหน้ามีรถรอเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมอ่า ไม่มีครับ ไม่มีไปครับ อ่า เขาเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ เขาเลี้ยวเข้าไปในซอยแล้ว เราก็ตามไปครับ ตามไปนะครับ ขับตามไปครับ ขับตามทางไป ขับตามทางไปเรื่อยๆครับ อ่า เขา อ่า เข้าเลนซ้ายให้เรา เราก็แซงไปครับ นะครับ เติมคันเร่งไปครับ อ่า เติมคันเร่งไป นะครับ โค้งด้านหน้าเป็นโค้งตัว เอส นะครับ แต่ว่าโค้งไม่ได้คมมากนะ นะครับ ผมก็ อ่า ยกคันเร่งมาเบานะครับ ความเร็วที่ผมใช้ตอนนี้นะ นะครับ ตอนนี้ความเร็วที่ผมใช้ก็ประมาณ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ปลายๆนะครับ นะครับ เพราะว่าโค้งไม่ได้โค้งมากนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้มาดูโค้งอีกโค้งหนึ่งครับ โค้งนี้ก็ไม่ได้โค้งน่ากลัวนะ นะครับ โค้งธรรมดา ผมก็ เลี้ยงคันเร่งธรรมดานะ นะครับ ด้านหน้าโค้งเกือบเกือบหักศอกนะครับ ผมลดความเร็วแล้วครับ ผมยกคันเร่งแล้ว ผมยกคันเร่งแล้วนะครับ ความเร็วเริ่มลดลงมาแล้วนะครับ ลดลงมาแล้วนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ ความเร็วผมเริ่มลดลงมานะครับ พอรถจะตั้งตรงใช่ไหมครับ ผมก็เติมคันเร่งไปครับ อ่า อ่า นะครับ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ การเข้าโค้งนะครับ ความที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะนะครับ ส่วนแรกก็คือการเข้าโค้งสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วนที่สองการเข้าโค้งสำหรับคนที่ขับรถไปแล้วเริ่มเก่าแล้วนะครับ ส่วนการเข้าโค้งสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ความเร็วนะครับที่เราเข้าโค้ง โดยปกติทั่วไปก็จะอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วแต่นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินนี้ก็ต้องดูดีๆนะ ต้องคุมพวงมาลัยดีๆ ต้องดูโค้งดีๆนะครับ ส่วนอีก ความเร็วหนึ่งนะครับสำหรับมือเก๋านะครับ คนที่ขับไปแล้วนะครับ คนในส่วนของคนที่ขับไปแล้วนะครับ เขาจะไม่ดูความเร็วนะครับ เขาจะใช้ความรู้สึกเอาเลยครับ เขาจะรู้ว่าความเร็วเท่านี้นะครับ ความรู้สึกเขานะครับ เขาจะบอกความรู้สึกเขานะครับ จะบอกเลยว่าความเร็วเท่านี้แหละนะครับ เข้าโค้งได้ เข้าโค้งไม่ได้นะครับ เขาจะจับความรู้สึกโดยที่เขาไม่ได้มามองที่หน้าแป้นนะ เขาไม่ได้มองที่หน้าแป้นว่าความเร็วบอกเท่าไหร่ เขาจะจับความรู้สึกเลย เขาเห็นโค้งด้านหน้า เขามองไปด้านหน้า เขาก็จะวิเคราะห์ว่าโค้งเป็นโค้งแบบไหน โค้งหักศอก หรือว่าโค้งธรรมดา หรือว่าโค้ง นิดๆหน่อยๆถ้าโค้งนิดๆหน่อยๆเขาก็แค่ยกคันเร่งแล้วก็ ประคองรถไปเลยแต่ถ้ามีโค้งหักศอกปุ๊บเขาก็จะเบรกรอแล้วครับเบรกรอให้ความเร็วลดลงนะครับซึ่งคนที่เขาขับอยู่แล้วเขาก็จะไม่มองนะว่าหน้าปัดเนี่ยความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเขาก็จะจับความรู้สึกว่าอ่าประมาณนี้แหละเขาไปได้เขาโค้งไปได้เลี้ยวพวงมาลัยประมาณนี้ประมาณนี้ปุ๊บก็จะใช้ความรู้สึกเอานะครับส่วนสำหรับเราล่ะเราเป็นมือใหม่นะครับการเข้าโค้งสำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าการขับรถนะครับในเขตชุมชนหรือว่าในในทางที่วิ่งข้ามหมู่บ้านข้ามตัวอำเภอข้ามจังหวัดนะครับความเร็วที่เราใช้เนี่ยนะครับมือใหม่นะครับเราเพิ่งหัดขับแล้วก็อยู่ราวห้าสิบ หกสิบนะประมาณนี้นะครับถ้ามีโค้งทั่วไปนะครับแล้วก็ยกคันเร่งความเร็วก็ลดลงมาเหลือประมาณห้าสิบนะสี่สิบปลายๆนะครับแต่ถ้าในเขตชุมชนนะครับมีโค้งหักศอกมีโค้ง ที่คมๆนะครับโค้งใช้โค้งเยอะๆนะครับเราก็ต้องเบรกลงมาเหลือยี่สิบต้นๆยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆนะครับครับไม่เกินนี้นะนะครับถ้าเกินนี้ความเร็วถึงสี่สิบเนี่ยผมเกรงว่ามือใหม่จะรถไม่อยู่นะครับยิ่งเป็นโค้งหักศอกนะครับโค้งเข้าซอยโค้งเข้าบ้านนะครับโค้งเข้าหมู่บ้านนะครับวิ่งทางตรงมาเบรกนะครับความเร็วต้องอยู่ประมาณยี่สิบเลยนะนะครับยี่สิบปลายๆนะครับราวๆนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับเราก็เข้าโค้งไปนะครับถ้าเกินนี้อันตรายนะฝากเพื่อนๆไว้นะครับแต่ถ้ารถนะครับเราวิเคราะห์แล้วครับว่าด้านหน้าเป็นโค้งไม่ใช่โค้งหักศอกเป็นโค้งเป็นโค้งธรรมดานะครับเราก็แค่ยกคันเร่งแล้วก็ตามไปนะครับ ความเร็วนะครับที่วิ่งมาถ้าอยู่ประมาณห้าสิบ ถ้าเรายกยกคันเร่งเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ที่ความความเร็วนะครับน่าจะอยู่ที่ราวๆสี่สิบปลายๆนะครับหรือว่าสี่สิบกลางๆถึงสี่สิบปลายๆความเร็วน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับความเร็วใช้ให้สัมพันธ์กับโค้งนะครับเมื่อเราดู อันดับแรกนะครับเราต้องดูโค้งก่อนว่าเป็นโค้งแบบไหนนะครับถ้าเป็นโค้งหักศอกเราเบรกไว้แต่เนิ่นๆให้ความเร็วอยู่ที่ยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆโอเคเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่โค้งหักศอกเกิดเข้าหมู่บ้านเข้าซอยอันนี้ต้องแบบชะลอรถให้เหลือประมาณยี่สิบให้เหลือประมาณสิบนะครับสิบ ยี่สิบนะแต่ถ้าเป็นโค้งทั่วๆไปโค้งตามถนนโค้งใหญ่ๆโค้งยาวๆนะครับก็อยู่ราวๆนะครับ ประมาณสักสามสิบนะครับสามสิบ สามสิบ สามสิบต้นๆนะครับสี่สิบปลายๆสามสิบ สามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นโค้งโค้งมนๆโค้งยาวๆนะครับเราแค่ยกคันเร่งนะครับความเร็วก็จะอยู่สี่สิบปลายๆห้าสิบต้นๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยอะไรยังไงหรือจะสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเข้าโค้งอะไรยังไงเคยประสบมายังไงก็มาแชร์คอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะครับว่าไปเจออะไรมาบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการ คุมรถนะครับการคุมความเร็วรถนะครับให้อยู่ในเลนนะนะครับตอนที่เราเข้าโค้งนะครับ ก็หวังว่านะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วก็จะขับรถได้ดีมากขึ้นนะครับขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับงงสงสัยอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะนะครับหรือว่าจะเข้าไปคุยกันใน Facebook Group นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เข้ามาจอยกันได้เลยนะ ผมรออยู่ใน Facebook Group นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ